ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิป 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะเริ่มมาที่คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็น และสำหรับ part สุดท้ายค่ะจะเป็นคู่รักที่ไม่ได้มีประเด็น ไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาก็สามารถที่จะรับชมได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับ birth chart ไม่แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้ว คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนาราศีก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวส่องไม่ต้องขออ่านเป็นพลังงานของชาวราศีนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานสามารถที่จะสลับกันได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก รวมถึงคอมเมนต์และการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ออกไวนะคะ น่าจะทัน Happy Birthday วันเกิดของทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ วันเกิดของคุณปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชาวราศีพิจิกคนโสดค่ะ ขอดูหน่อยนะว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนคนนี้เป็นคนใหม่แน่นอนนะคะ ไม่มีการ return รักเก่านะคะ พลังงานของคนใหม่ขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ชัดเจน เป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนิดหนึ่งนะคะ เป็นนักวางแผน ไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบรีบร้อนนะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นอ่ะความรักของคุณนะคะ จะเป็นความรักที่มันมั่นคงตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ แม้ว่ามันจะพัฒนาช้าแต่ว่ามันพัฒนานะ แม้ว่ามันจะช้าแต่ว่ามันพัฒนา คนคนนี้มีบุคลิกของคนที่ชัดเจนค่ะ ชัดเจน จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงไปสักนิดหนึ่งนะ ชาวราศีพิจิก เขาอาจจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกนอย บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดมากนะคะ กับคำพูดของเขา แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นนะคะ ปากกับใจตรงกัน หรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะไม่ว่าคนคนนี้เขาจะไม่ยอมถูกกล่าวหาแน่ๆ ถ้าสมมติว่าคุณไปกล่าวหาเขาว่าเขาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า อันนี้สมมติเขาจะสู้แบบ ยิบตาเลยอ่ะ เขาจะแบบไม่ถอยให้กับคุณเลยถ้าเขาไม่ได้ทำผิดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของระยะทางค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง บุคลิกของคนคนนี้ไม่มองว่าเขาดูเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะ แล้วก็เป็นคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิต ไม่ใช่คนเหยาะแหย่ ไม่ใช่คนที่แบบไม่เอาถ่านอะแต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ มีแรงขับเคลื่อนในตนเอง นึกถึงชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกถึงความผูกพันคุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณผูกพันกับคนคนนี้จังเลย แม้ว่าคนคนนี้จะมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยชอบนิสัยเขาสักเท่าไหร่อ่ะแต่คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เขาไม่มีอะไรเขาไม่ใช่คนที่ ปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะแต่เขาเป็นคนที่ชัดเจนค่ะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาชอบเขาก็บอกว่าเขาชอบเขาไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ชอบนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องคาดเดาเยอะคุณไม่ต้องคิดมากค่ะเป็นความรักแบบสบายๆค่ะ แล้วคนคนนี้จะเข้ามาเติมแรงบันดาลใจให้กับคุณด้วยจะเป็นเหมือน แรงขับเคลื่อนให้กับชีวิตของคุณอะ ในวันที่คุณรู้สึกท้อในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยอะคนคนนี้จะกลายเป็นคนที่จุดประกายความฝันให้กับคุณเขาจะเติบโตไปพร้อมกับคุณนะคุณจะได้คู่ที่ส่งเสริมอะชาวราศีพิจิกคุณจะไม่ได้เจอกับคนที่เขามาสูบพลังจากคุณอะแต่คุณจะได้เจอกับคนที่เขามาเสริมพลังให้กับคุณจากที่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะ คุณจะเก่งขึ้นไปอีก คุณจะได้แรงสนับสนุนจากคนคนนี้ค่ะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เติบโตได้นะและเป็นความรักที่มีศักยภาพด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีพิจิกเปิดใจนะคะคนคนนี้อาจจะมีอายุที่ไล่เลี่ยกันกับคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้แต่วุฒิภาวะเขาอะ เขาไม่เด็กนะคะ ไพ่คำแนะนำ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันอะ เขามาพร้อมกับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ชอบอย่างเช่นคำพูดของเขาคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันไม่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชัดเจนและเขาเป็นคนที่จริงใจเพราะฉะนั้นอ่ะการเข้าหาคนคนนี้ค่ะง่ายมากเลยนั่นก็คือ ความจริงใจถ้าคุณมีความจริงใจให้เขาอ่ะไม่บอกเลยว่าเขาจะจริงใจกับคุณมากๆแต่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบคนที่โกหกไม่ชอบคนที่ทำอะไรลับหลังและเป็นคนที่ไม่ชอบปิดบัง ถ้ามีอะไรพูดกับเขาได้เลยตรงๆคุณจะได้เจอกับคู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะชาวราศีพิจิก ขอเพียงแค่คุณอะเข้าทางให้ถูกถ้าคุณเข้าทางเขาถูกนะคนคนนี้จะเป็นคู่ชีวิตที่คุณจะอยู่กับเขาได้อย่างยาวๆเลย และ คนคนนี้ค่ะมีพลังในเรื่องของการใช้ชีวิตแรงขับเคลื่อนยิ่งกับที่เมย์บอกไปแล้วเป็นคนที่ให้เกียรติคนนะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่พูดตรงแต่เขาไม่ใช่คนหยาบคาย เขาเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นได้และเมย์ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความจริงใจมากๆขอดู ลัคนาราศีของเขาค่ะ ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีเมถุน และ ราศีพิจิกค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยู่ในช่วงของการดูสถานการณ์ค่ะ แล้วก็ อยู่ในความลังเลใจ เขารู้สึกว่าเขาอยาก อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแบบที่ไม่มีข้อบังคับอะ เป็นอิสระ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเป็นไปแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่เร่งไม่รีบนะคะ ถ้าถามว่าจริงๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณไหม เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เขากำลังดูสถานการณ์อยู่ค่ะกำลังประเมินสถานการณ์อยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางไหน และมันควรที่จะไปในทิศทางไหน คนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรแบบวู่วามนะ ไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรแบบวู่วาม แต่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรแบบ คิดแล้วคิดอีกอะค่ะ และถ้าตอนนี้คุณกับเขาอะไม่ได้คุยกัน หรือว่ามีการตัดสินใจไปแล้ว ตอนนี้เหมือนเขาลังเลใจนะ ว่าจะกลับมาดีไหม หรือว่าเขาจะ move on เขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ในใจเขาอะเขาแอบคิดนะว่าคุณเริ่มต้นใหม่กับใครไปหรือยัง มันเลยเป็นไพ่ของความกล้ากล้ากลัวๆค่ะ อยากทักก็อยากทัก อยากคุยก็อยากคุย แต่อีกใจนึงอะก็ลังเล ลังเลว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาไหม ตัวเขาอะสองจิตสองใจ และเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ตัวเขากำลังครุ่นคิดอยู่นะคะ ตัวเขากำลังคิดพิจารณาความสัมพันธ์นี้อย่างรอบคอบแล้วก็ละเอียดมากๆนะ ชาวราศีพิจิก ไม่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาจะขอนัดเดทกับคุณ เขาจะขอนัดเจอคุณ ไม่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณหลังจากที่เขาประเมินสถานการณ์อยู่นานมากๆ มันมีโอกาสสูงมากนะคะ ที่เขาอาจจะขอคุณนัดเจอ พูดคุย เพราะว่าตัวเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอะมันยังคงมีอยู่ค่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาอะยังคงมีเคมีที่เข้ากันอยู่ เพราะฉะนั้นอะความสัมพันธ์เนี้ยมีเกณฑ์ค่ะ ที่จะได้ถูกวนกลับมาใหม่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยนะ ว่าคุณอะจะยอมกลับไปหรือเปล่า เพราะวันที่คุณ move on ออกมาน่ะ มันก็ไม่ได้เป็นวันที่คุณรู้สึกว่า คุณ move on ได้แบบง่ายๆอ่ะกว่าคุณจะ move on ออกมาได้อ่ะมันก็ยากอยู่พอสมควร และมันเป็นพลังงานของคนที่จำใจ move on ด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่คุณจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้หรือไม่อ่ะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มีเกณฑ์ค่ะที่เขาจะขอคุณนัดเจอ นัดเดท นัดพูดคุย หรือว่าปรับความเข้าใจเพื่อที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใหม่ ขอไพ่คำแนะนำเลยค่ะ มันค่อนข้างชัดค่ะ สอดคล้องกันเลยทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่คำแนะนำของคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณแน่นอน และจะขอนัดเจอคุณด้วย จะเจอแบบตัวเป็นๆนั่นแหละ จะไม่ได้เป็นการแบบ ปรับความเข้าใจกันผ่านแชทหรือว่าการโทรคุย แต่จะเป็นการนัดเจอกันแบบตัวเป็นๆ คุณกับเขาน่าจะได้มีบทสนทนา แล้วก็ได้เปิดเผยความรู้สึก แต่ทีเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยมันพูดถึงในเรื่องของมิตรภาพนะ เขาอาจจะใช้คำว่าเพื่อนในการเข้าหาคุณก่อน และสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะไกด์ให้กับคุณก็คือ ถ้าคุณต้องการอะไร คุณควรบอกกับเขาไปตรงๆ อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องบอกกับเขาไปตรงๆ ว่าเป้าหมายของคุณคือความสัมพันธ์ ไม่ใช่คำว่าเพื่อน ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะ และราศีกุม โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คุณทะเลาะกันมาแน่นอน มีปัญหา มีความขัดแย้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าการคุยกับคุณเนี่ย มันเป็นการคุยที่ไม่รู้เรื่องในช่วงเวลานั้นนะคะ ในช่วงเวลาอดีตอะที่คุณกับเขาทะเลาะกันอะเขารู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันเท่าไหร่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่คุณรู้สึกว่าคุยเท่าไหร่แล้วมันไม่รู้เรื่องอะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นอะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่แบบ มันแก้ไขยากอะหรือมันเป็นการพูดที่ มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องงั้นก็แยกย้ายดีกว่า ต่างคนต่างไป หรือว่าต่างคนต่างไปอยู่ในมุมของตนเองจะดีกว่านะคะ ตัวเขารู้นะว่าเขาอะเผลอพูดจาที่ไม่ดีใส่คุณ ไม่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะพูดจาไม่ดีใส่คุณ เผลอทำร้ายคุณด้วยคำพูด มันก็เลยนำพามาสู่การตัดสินใจในท้ายที่สุด ตอนนี้ตัวเขารู้สึกลังเลใจนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาอยู่ในพลังงานของคนที่ พยายามมองดูสถานการณ์อะว่าสุดท้ายแล้วอะคุณจะตัดสินใจยังไง คล้ายๆเขาดูท่าทีของคุณนะคะว่าคุณจะทำยังไง ขอดูหน่อยค่ะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ไม่ว่าตัวเขาอะ ดูท่าทีคุณเยอะมาก ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรอะ เขาจะดูคุณก่อน ถ้าเมื่อก่อนอะคุณเป็นคนที่ให้อภัยเขาแบบง่ายๆเขาก็รอสิ่งนั้นอยู่ อาจจะไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษคุณก็ให้อภัยเขาเลย หรืออาจจะพูดแค่ขอโทษแล้วคุณก็ให้โอกาสเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาเคยตัวชาวราศีพิจิก มันเป็นไพ่ของคนที่เฝ้าดูสถานการณ์ของคุณเฝ้าดูว่าคุณจะทำอย่างไรอ่ะ มันไม่ได้เป็นไพ่ของการ take action ขนาดนั้นนะเพราะว่าไพ่เขาก็ อยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขามีอีโก้อะ คุณอะทำให้เขาเคยตัวคุณอะทำให้เขาเคยชินกับการที่เขาไม่จำเป็นต้องขอโทษก็ได้หรือว่าเคยชินกับพฤติกรรมที่ เขาเคยทำแล้วคุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้แบบ โวยวายหรืออาจจะไม่ได้ลงโทษเขาอย่างหนักอะค่ะอย่างเช่น ถ้ามันเป็นปัญหาที่แบบคุณจับได้ว่าเขาโกหกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณเสียใจใช่ไหม กับคนอื่นอะเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบการโกหกเนี้ยเขารับไม่ได้อาจจะแบบขอพักเบรกความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีบทลงโทษอะแต่ว่าคุณไม่ใช่อะคุณอาจจะ โอเค ไม่เป็นไร รู้สึกนะ เจ็บนะ แต่ให้อภัยไม่เป็นไร เขาก็เลยถ้ารู้สึกว่าโอเคดูสถานการณ์ของคุณไปก่อนว่า คุณจะโอเคกับเขาไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหมคุณจะให้อภัยเขาไหมแบบนี้ค่ะ คือถ้าคุณส่งสัญญาณเมย์ว่าเขาจะกลับมานะ เขารอดูทีท่าของคุณรอดูคุณเนี่ยแหละว่าคุณจะยังไงแต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันจบไปแล้วอะ แล้วคุณไม่ไปต่อแล้วอะ คุณก็ต้องทำให้เขาเห็นนะว่าคุณเริ่มต้นใหม่แล้วเพราะว่าตัวเขาอะก็ยังคงคาดหวังอยู่ว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมาเดี๋ยวคุณก็จะทำเหมือนเดิมคุณโกรธเขาได้ไม่นานหรอกคุณไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้จริงๆหรอกเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมา แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงเมย์ว่าเขารอดูทีท่าของคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย เขารอคุณถ้าถามว่าเขายังรักคุณยังคงคาดหวังไหมใช่เขายังรอให้คุณกลับไป ยังอยากติดต่อสื่อสารหรือว่าในบางท่านเนี่ยถ้าแบบ มากสุดๆเลยนะเขาอาจจะแบบส่งข้อความมาหาคุณมาง้อคุณแต่สำหรับบางท่านเนี่ยต้องขอบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็มีอีโก้เยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เขามาขอโทษคุณอ่ะเมย์ว่ามันก็แอบยากอยู่นะ ขอดูไพ่คำแนะนำค่ะ คือความสัมพันธ์เนี้ยเมย์บอกเลยว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เมย์ว่าสำหรับบางท่านเนี่ยคุณอาจจะ move on แล้วนะคะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองแล้วแต่เมย์มองว่าตัวเขาอะค่ะยังมีความหวังยังอยากไปต่อกับคุณแล้วก็ยังคงคาดหวังว่าคุณจะกลับมา ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็ราศีเมษนะคะที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้ไพ่จะขึ้นมาไกด์อะไรให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะ เขากับคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะ เผื่อไม่รู้คุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนคุณคุณกับเขาเนี่ยผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันมา ไม่ว่าตัวเขาวางแผนที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ คุณเป็นคนที่เขาให้เกียรติมากๆนะ และเขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆอ่ะ เขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าคุณอ่ะคุณคือคนที่เหมาะสมกับเขามากๆ เขารักคุณนะเผื่อคุณยังไม่รู้ <laughs> เขารักคุณค่ะ รักแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูแลคุณแต่เขารู้ดีนะว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อะ เขาค่อนข้างที่จะประทับใจนะและเขาก็รู้สึกว่าการตัดสินใจ คบหากับคุณหรือว่าการตัดสินใจแต่งงานกับคุณนะคะเป็นความโชคดีของเขา เขารู้สึกมีความสุขนะที่ได้คุณเป็นคู่ชีวิตอะ ถ้าถามว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะทำอะไรเพื่อคุณ เมว่าบางท่านเนี่ยเขาอาจจะเซอร์ไพรส์นะคะมีสิ่งของมาให้คุณเนี่ยเป็นอะไรใหม่ๆค่ะอาจจะเป็นวันเกิดของคุณก็ได้ตัวเขาอะกำลัง วางแผนทำบางสิ่งบางอย่างอย่างนี้มันก็ไม่ได้เรียกว่าเซอร์ไพรส์สิถ้าแบบว่าไพ่ไกลขนาดเนี้ย บางทีคุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากเขานะคะ เขาอยากที่จะทำอะไรให้คุณมีความสุขนะ บางท่านเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะที่จะได้น้องด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่ ครอบครัวของคุณจะใหญ่มากขึ้นไม่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สังสรรค์ได้มีงานเลี้ยง ในบ้าน หรือว่า เป็นการไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่า ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแต่เมย์มองว่าในเดือนเนี้ยเขามีเซอร์ไพรส์นะคะ อย่างนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วชาวราศีพิจิกคุณดูแล้ว <laughs> ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ คนคนนี้เป็นทั้งบทเรียน แล้วก็เป็นทั้งความสุขให้กับคุณ ถ้าคุณได้เรียนรู้จากเขา คุณจะได้บทเรียน คนคนนี้เข้ามาสอน เข้ามาทำให้คุณเข้าใจชีวิตตนเองมากขึ้น หรือว่าทำให้คุณเข้าใจมุมมองชีวิตอีกมุมมองหนึ่ง คนคนนี้ทำให้คุณเข้าใจมุมมองชีวิตในอีกมุมหนึ่ง คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกัน แม้ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือว่าอาจจะมีความแตกต่างอะแต่เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตได้ ถ้าคุณเรียนรู้และ เข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณอะจะต้องปล่อยไปบ้างนะ ต้องมีความยืดหยุ่นบ้าง ต้องไม่ฟิกว่าคู่รักของฉันต้องเป็นแบบนั้น คู่รักของฉันต้องเป็นแบบนี้ คุณต้องไม่คาดหวังในตัวคนคนนี้เลย เพราะถ้าคุณคาดหวังอะไรในตัวคนคนนี้ไม่บอกเลยว่าคุณจะผิดหวัง สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ค่ะ คือการรักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง และเมย์เชื่อว่าเมื่อคุณอะรักตัวเอง คนคนนี้เขาจะรักคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสร้างกรรมที่แบบว่าต้องไปผูกมัดกันมากอะ คุณก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าไพ่ของคุณอะเป็นไพ่ The Empress คุณก็ต้องรักตัวเองแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตนเองอะ ต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ คุณต้องเอาตนเองเป็นหลัก คุณจะไปคอยตามเขาทุกเรื่องไม่ได้ ไม่บอกทริคอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามั่นคงอะ คุณต้องเป็นคนที่รักตนเองเป็น คุณต้องไม่คอยตามเขาทุกเรื่อง คุณต้องไม่รอเขาทุกวินาที ไม่ต้องรอเขาทุกนาที ไม่ต้องรอให้เขามาทำอะไรให้ เติมความหวานได้ แต่คุณต้องอยู่กับเขาแบบที่คุณต้องเติมตนเองจนเต็มอะแล้วความสัมพันธ์เนี่ย มันจะสมบูรณ์ ความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะอยู่กับเขาได้แบบมีความสุข ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุลม เมถุนตุลกุม ราศีพิจิกค่ะ และราศีกรกฎ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ไปเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ